ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 67 ข้อ 8 ขาแพ่ง นายมั่นทำพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับตามมาตรา 1657 วรรค 1 ซึ่งไม่จำต้องมีพยานในพินัยกรรม แม้มีนางยิ้มลงลายมือชื่อเป็นพยานคนเดียวก็ไม่ทำให้พินัยกรรมนั้นเสียไป พินัยกรรมของนายมั่นก็มีผลบังคับได้ นายต่อในฐานะผู้รับพินัยกรรมจึงได้รับมรดกครึ่งหนึ่งเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทตามพินัยกรรม ส่วนนายต้นทำหนังสือสละมรดกของนายมั่นก่อนนายมั่นถึงแก่ความตาย จึงไม่มีผลเป็นการสละมรดก ส่วนนายต้นทำหนังสือสละมรดกของนายมั่นก่อนนายมั่นจะถึงแก่ความตาย จึงไม่มีผลเป็นการสละมรดกตามมาตรา 1619 แต่เมื่อ นายต้นถึงแก่ความตายก่อนนายมั่น จึงเป็นกรณีผู้รับพินัยกรรมตายก่อนผู้ทำพินัยกรรม ข้อกำหนดพินัยกรรมส่วนที่นายมั่น ยกทรัพย์มรดกให้นายต้นครึ่งหนึ่งย่อมตกไปด้วย ตามมาตรา 1698 วงเล็บ 1 ทรัพย์มรดกส่วนนี้จึงต้องนำมาแบ่งปันแก่ทายาทโดยธรรม ตามมาตรา 1620 วรรค 2 นายมั่นเจ้ามรดกมีบุคคลที่จะเป็นทายาทโดยธรรมคือ นางดวงคู่สมรสตามมาตรา 1629 วรรค 2 นางยิ้ม ตามมาตรา 1629 วงเล็บ 2 กับนายต้นและนายต่อตามมาตรา 1629 วงเล็บ 1 โดยมีสิทธิ์ได้รับ มรดก คนละเท่าๆกัน ตามมาตรา 1630 วรรค 2 และมาตรา 1635 วงเล็บ 1 แต่นายต้นถึงแก่ความตายก่อนนายมั่น จึงเป็นกรณีบุคคล ซึ่งจะเป็นทายาทโดยธรรมตามมาตรา 1629 ถึงแก่ความตายก่อนเจ้ามรดกตาย นายหนุ่ม ซึ่งเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงของนายต้น เข้ารับมรดกแทนที่นายต้นได้ตามมาตรา 1639 และมาตรา 1634 ส่วนเด็กหญิงงามเป็นบุตร บุญธรรม มิใช่ผู้สืบสันดานโดยตรง จึงไม่อาจเข้ารับมรดกแทนที่นายต้นได้